ในเส้นทางแห่งชีวิตที่หลากหลาย ทุกชีวิตถึงจะเลือกเกิดบ่ได้ แต่สามารถเลือกหนทางแห่งความดีได้ ชีวิตของน้องเตือนใจ เด็กน้อยอายุเพียง สิบสาม ปี ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมตอนต้นปีที่หนึ่ง โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ปากตอน เมืองสังทอง นครหลวงเวียงจันทน์ ในมื้อนี้ พ่อและแม่ของเตือนใจได้แยกทางกัน เตือนใจจึงต้องอาศัยอยู่กับน้าสาวและแม่ตู้
แล้วมันนี่เอาได้ลูกแล้วก็ฟังความน้องความอ้ายแล้วก็น้องอ้ายเขาเอาหนีผัวน่ะเอาหนีไปหนีไปแล้วก็มาเอาที่สองนี่ก็มาอยู่บ้านหม้อนี่ก็ไปน้ำผัวป่าลูกไว้แล้วก็มาเอาผู้นี้ก็ไปน้ำผัวป่าลูกไว้สินะ
เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสล่ะแม่
อันแม่เห็นว่าอยู่ฝั่งนั้น
อยู่ฝั่งนั้นเนาะเพิ่นข้ามไปอยู่
อืม อยู่ฝั่งนั้น
ตะ อยู่ฝั่งนั้นเนาะ
อืม
เพิ่นได้ส่งเงินส่งอิหยังมาบ่
บ่บ่ส่ง
บ่เคยส่งมาเลย
บ่ส่งเลยเว้ยบ่มีจักกีบละจะส่งมาหาลูกนะ
ถึงชีวิตจะเลือกเกิดบ่ได้ แต่น้องเตือนใจเลือกที่จะเป็นเด็กน้อยที่ใฝ่เรียน ถึงแม้นว่าสถานะทางบ้านจะบ่เอื้ออำนวย เงินคำที่จะซื้ออุปกรณ์การศึกษา รวมทั้งค่าโรงเรียนจะต้องติดค้างกับโรงเรียนไว้ แต่ก็บ่พ้นความตั้งใจของเตือนใจเอง ที่เป็นคนขยันหมั่นเพียรในการศึกษาร่ำเรียน ด้วยความตั้งใจว่า ในมื้อหนึ่ง เตือนใจจะกลับมาเป็นครูให้กับโรงเรียนที่บ้านเกิดของตนเอง
อยู่ อยู่ ม. เรียนอยู่ ม. หนึ่ง
อยู่มหนึ่งโรงเรียนอิหยัง
โรงเรียน มศ ปากตอน อยู่กับน้าสาวกับแม่ตู้
น้าสาวมีตู้เนาะน้าน้าสาวเด้น้าสาวก็อยู่นี่บ่
บ่ น้าสาวเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียก
พ่อแม่น้องแยกทางกันตั้งแต่น้องยังน้อย
ยังน้อย เออพ่อพ่อเด้พ่อไปมีครอบครัวใหม่บ่หรือว่าแล้วแม่เด้แม่แม่ก็อยู่นำบ่หรือว่าแม่ไปเฮ็ดเวียกหม้องอื่น
แม่น้องมีครอบครัวใหม่
โอ้โฮแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ได้มามาลิ้นนำน้องอยู่ส่งเสียน้องอยู่ติ
โดย
เมื่อมาฮอดตอนนี้ น้องเตือนใจบ่สามารถที่จะให้คำสัมภาษณ์กับทีมงานเราได้ ทีมงานจึงต้องได้หยุดคำสัมภาษณ์น้องเตือนใจไว้ชั่วคราว ทุกๆมื้อเตือนใจจะต้องเฮ็ดเวียกทุกอย่าง ตั้งแต่กวาดเฮือน ล้างถ้วย นึ่งข้าว เบิ่งแยงแม่ตู้ที่แก่ชรา เพราะน้าสาวของเตือนใจต้องออกไปรับจ้างเฮ็ดเวียกทุกมื้อ กว่าจะกลับมาก็ค่ำเกือบทุกมื้อ หน้าที่ในการเบิ่งแยงดูแลเวียกบ้านทั้งหมด จึงต้องตกมาอยู่กับเตือนใจเอง กว่าจะได้เฮ็ดเวียกบ้านและทบทวนบทเรียนที่ได้ร่ำเรียนมาในแต่ละมื้อ ก็ต้องเฮ็ดเวียกบ้านทั้งหมดให้สำเร็จเสียก่อน จึงสามารถที่จะมีเวลาในการทบทวนบทเรียน
อืมมันก็อันนี้แหละก็คือครอบครัวพอซื้อติ๋มเนาะ พอหันตาย แม่หันกับเปิดเปิดเปิงไปใส่กับบุฮู้เดี๋ยวนี้อยู่น้ำนาสาว เออบ่มีผู้พึ่งพาอาศัยบ่แม่นผู้ปกครองของตัวเอง บ่แม่นผู้ปกครองของตัวเองแหละบัดนี้ย่านแต่ว่าคันได้เฮียนสูงขึ้นไปนี้ ย่านแต่บ่มีคนสนับสนุน
ด้วยความที่มีความตั้งใจและขยันหมั่นเพียรในการเรียน น้องเตือนใจสามารถเสังได้เป็นที่สองของการคัดเลือกนักเรียนเก่งประจำขั้นเมือง
เฮากันแบบบ่ บ่ค่อยจะอั่นแซวปานใดอยู่แบบ เงียบๆแบบลมก็บ่แรงแบบเราก็เรียนเก่งอยู่ภายในห้องก็ ดีแบบเวลาเรียนก็ช่วยอั่น มีตัวคันข้อยบ่มีข้อยมีตัวใดที่บ่ได้ก็ถามเลาเลาก็บอกอยู่
นอกจากน้องเตือนใจต้องเบิ่งแยงแม่ตู้แล้ว น้องเตือนใจยังมีพี่น้องอีกสองคน ซึ่งน้องของเตือนใจนั้นก็ศึกษาร่ำเรียนอยู่โรงเรียนประถม รวมถึงอ้ายของน้องเตือนที่ยังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมด้วยกัน อ้ายของเตือนใจนอกจากจะต้องเบิ่งแยงน้องทั้งสองแล้ว บางมื้อก็ต้องออกไปรับจ้างเฮ็ดเวียกในมื้อวันพักเรียน สุดแล้วแต่จะมีผู้จ้างไป เพื่อช่วยเหลือครอบครัวอีกทางหนึ่ง ถึงแม้นว่าบางมื้อก็ต้องขาดเรียนเพื่อไปรับจ้างเฮ็ดเวียก ก็เพื่อจะหาเงินมาเป็นรายได้ให้เพียงพอสำหรับน้องๆ ได้กินอิ่มอยู่ดีในแต่ละมื้อ เมื่อทีมงานเราสอบถามถึงสิ่งที่เตือนใจอยากได้หลายที่สุด และคำตอบที่เราได้รับก็คือ
น้องอยากให้แม่น้องกลับมา คือก็
สู้เพื่อน้อง